สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กันในเกม yugioh Master Duel กันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็เป็น deck Ashened นะครับ แล้วก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับอีเวนต์แมงกะพรุนนะที่ผ่านมาครับโอ้โหช่วงหลังนี่โดนปลากันแบบยับเยินน่าดูนะ แล้วยิ่งเป็น deck กับลิกาที่สเปรย์เยอะเงี้ยโดนก็จั่วยับยับนะ ก็ตรงนี้ครับเริ่มก่อนนะ มือแรกก็พอได้นะ มี field คู่กับมังกรครับเป็น combo นะเล่นได้ครับ ที่ไม่ค่อยดีครับคือคิงไม่ขึ้นมือใช่เพราะคิงเป็นสเปรย์จาก deck ได้ แล้วก็แมงกะพรุนครับเริ่มก่อนไม่ได้ใช้นะ แล้วก็เป็นเวเลอร์ครับตรงนี้เริ่มก่อนครับเดี๋ยวเริ่มเลย เมนหนึ่งครับก็แปะ field ครับตามสูตรนะ แล้วก็มังกรครับระเบิด field สเปรย์ขึ้นฝั่งตรงข้าม แล้วก็ search เป็นเอเลสนะครับยังไม่เอาเซตนะถึงเราจะมีแค่ใบเดียวก็เถอะจั่วมาก่อนแล้วค่อยเซตอาจจะหลอกได้นิดนึง แล้วก็เอฟเฟกต์ field ครับถูกทำลายสเปรย์เพื่อนหนึ่งตัวก็เป็นผู้หญิงนะครับ เอฟเฟกต์ผู้หญิงเลย search search เป็นไอ้นี่ครับ ใบที่โม่นะก็โม่แล้วก็เก็บครับ เก็บมังกรขึ้นมา แล้วก็ตรงนี้รีมูฟครับฟิวชั่นเลย ตัวนี้จริงๆลืมไปนิดนึงนะเพราะว่าปกติคิงมันไม่ค่อยขึ้นมือใช่ไหมถ้าเกิดตอนที่เรายังมี field ครับเราแปะ field ปุ๊บใช่แล้วก็คิงอ่ะสเปรย์ไปก่อนเนี่ยแล้วค่อยสั่งชุบน่าจะดีกว่านี้นะตรงนี้ก็ขาดทุนนิดหน่อยครับแต่ไม่เป็นไรหรอก ตรงนี้ก็ฟิวชั่นครับเป็นเอเบอร์นะ เอเบอร์เก็บ field แล้วก็แปะ field เลย อาทีแล้วก็สเปรย์คิงครับ เอฟเฟกต์คิงเลยถ้าฝั่งข้าม control monster สองแปดหรือมากกว่าครับสเปรย์เพื่อนหนึ่งตัวจาก deck ออกเป็นสเปรย์เฮดนะครับก็ตอนแรกตั้งใจว่าสเปรย์เฮดอ่ะจะดีดมังกรขึ้นมือจากไว้ในตาหน้าครับแต่ว่า ด้วยความที่มันโดนนิบิรุมันก็ช่วยไม่ได้นะเพราะ combo เรามันจะจบที่ประมาณนี้พอดีแหละ ก็โดนนิบิรุก็น่าจะได้มอนใหญ่ประมาณนี้นะ อ่ะเป็นนิบิรุครับแปดแปดกับหกเจ็ดครับก็ใหญ่เบิ่มนะครับแต่ว่าตรงนี้ปัญหาคือเราจะไม่มีอะไรสู้ต่อเลยนะมีแค่เวเลอร์ครับไม่รู้จะหยุดได้หรือเปล่านะส่วนในหลุมก็ต้องรอตาหน้าอย่างเดียวเลย ฮัลเลย ไม่หนึ่งครับโอ้โหเทนไปนะและก็เซตด้วยเซตตรงช่องที่อิมเปอร์แน่นอนครับและอิมเปอร์ครับตรงช่องเดียวกับเอเลครับก็ค่อนข้างย่ำแย่นะตรงนี้ ไอตัวไพด้าครับเอฟเฟกจะ search นะแล้วมีเวเลอร์ครับใบเดียวครับหวังว่ามันจะหยุดได้และจะไม่โดนอย่างอื่นเพิ่มนะ ระเบิดทิ้งไปเลย เสร็จปุ๊บเปิดเป็นเอเลนะครับเปิดไปอย่างนั้นแหละเปิดเล่นๆไปเฉยๆ resolve เลย อ่าลิงก์ต่อครับไปต่อไม่ได้ครับถือว่าโชคดีมากๆแล้วก็ลิตเติ้ลไนท์ครับมันไม่ได้มาจากมอยแต่เดครับเพราะงั้นสบายๆนะ อ่ะเข้ามาหาครับ เข้าเทจูเลย จบไปเนี่ยก็โม่ใช่แต่ว่าปัญหาคือว่าถ้าเกิดเราเล่นอย่างอื่นก่อนครับลิตเติ้ลไนท์อ่ะมันจะรีมูฟนิบิรูใช่แล้วโทเค็นนิบิรูก็จะจากออกไปเลยเพราะงั้นต้องเอานิบิรูครับบิดปุ๊บแล้วตีไปก่อนนะน่าเสียดายครับที่ life point เขาจะเหลือหน่อยนึงนะถ้าเกิดจูเป็นมอนสักคนหนึ่งอ่ะลงมอนไปปุ๊บแล้วตีซับมันน่าจะจบได้เลยนะเพราะใบนี้เป็นอิมเปอร์แน่ๆตีครับ อ่ะเสร็จปุ๊บ main สองครับเราก็เล่นต่อนะพอลิตเติ้ลไนท์ไม่อยู่ละ โมเก็บ โมมังกรครับเก็บมังกรขึ้นมาเพราะเรามี field อยู่ใช่ไหมเดี๋ยวใช้มังกรระเบิด field สเปรย์ขึ้นฝั่งข้ามแล้วสเปรย์เพื่อนเล่นต่อ เอฟเฟกต์มังกรครับระเบิด field เลย แล้วก็เป็น Eternity ครับเพราะ Eternity มันยึดมาเล่นฝั่งเราได้ใช่ปะล่ะแล้วก็ตอนที่ฝั่งข้ามเป็นพวก ไอ้มังกรจีนครับถ้าเกิดเราหาแบบจังหวะดีๆครับใช้เอเลตเนี่ยที่จะหลบอีเปอร์ใช่ปะ ฟิวชั่นมังกรทิ้งปุ๊บเนี่ยเราจะได้ระเบิดบอร์ดฝั่งข้ามด้วยเขาจะไม่ได้มีตัวเหลือสู้ต่อนะ effect field ครับตกหลุมสเปรย์เพื่อน ออกเป็น ชาแมนนะครับเพราะตัวนี้เราต้องการที่จะล่ออิมเปอร์ออกมาให้ได้ใช่ป่ะชาแมนเก็บสามครับแล้วก็เอา field มา search ขึ้นมือนะ ไม่ใช้อะไรนะครับก็ search เป็น field ขึ้นมาครับ แล้วปรับ field เลย อ่ะพันเลย ตอนนี้ก็ end phase ครับ effect field นะเอา field ในหลุมครับยัดเข้า deck แล้วก็จั่วหนึ่ง อันนี้ต้องรอดูครับว่าฝ่ายตรงข้ามเป็นมีของดีหรือเปล่าครับตัวนี้เราก็พอประมาณครับเราจบไปอุราขึ้นมานะเพราะไงเราไม่โดนไคเมนแน่ๆครับเพราะตัวนี้ไคเมนค่อนข้างอันตราย ต่อ phase ครับเปิดเป็น Eternity ครับ เปิดเสร็จปุ๊บได้เก็บครับเก็บเป็นมังกรขึ้นมือนะพอฝ่ายข้ามตกตีปุ๊บเราได้ใช้มังกรครับระเบิด field แล้วก็ได้เล่นต่อได้บ้าง ไม่หนึ่งครับโหฟ้าผ่านะโหเลยจะเชื่อ ไม่มีมอนยืนบอร์ดเลยนะแต่ว่าน่าพอได้นะเพราะเราเหลือมังกรใช่ไหมมังกรระเบิด field ขึ้นไปข้ามเงี้ยแล้วเราจะพอมีตัวเล่นอยู่บ้าง มังกรเขียวมาแล้วครับมังกรเขียวก็ชุบเพื่อน ชุบเป็นขาวครับตรงนี้เรามีมังกรที่เตรียมไว้ครับระเบิด field สเปรย์ขึ้นฝั่งข้ามเลย รีโซครับ อาเสร็จปุ๊บเขียวชุบเพื่อน ชุบเป็นขาวขึ้นมาครับแล้วก็ขาวจะเอา field มาเซตใช่ไหม ตัวนี้ effect field เราบ้างครับถูกทำลายสเปรย์เพื่อนหนึ่งตัว รีโซครับ ตัวนี้ก็สเปรย์เป็นผู้หญิงครับเพราะว่าผู้หญิงไม่ได้ search หนึ่งตัวมันเล่นต่อตาหน้าใช่ทีนี้เงื่อนไขครบแล้วครับเพราะมังกรฟิวชั่นเวดอสต้องใช้มังกรใช่เราก็ใช้ มังกรฝาคาบสองตัวครับแล้วก็ผู้หญิงนะขึ้นเป็นมังกรได้ครับจะได้เป็นฮาร์ปี้แล้วก็เคลียร์หลังครับปัญหาคือใบนี้ครับตั้งนานนะเขาไม่เปิดสักทีไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นอิมเปอร์จริงหรือเปล่านะ ฟิลมาแล้วครับ แล้วก็เฟกผู้หญิงครับจะ search แล้วเขาใช้เป็น Droplet ถ้างั้นแปลว่าใบนี้ไม่ใช่อิมเปอร์นะเพราะว่าถ้าเป็นอิมเปอร์เปิดอิมเปอร์ใส่ก็จบแล้วป่ะ ตรงนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับเขากล่าวว่าคงใช้แบบเป็น Droplet ใช่ให้เรา chain แต่ฟิวชั่นครับแล้วค่อยเปิดอิมเปอร์ศูนย์เนี่ยจะเจ๊งเหมือนกันนะ อาริโซครับได้เฉยเลยนะแปลกดีเหมือนกัน อาทีก็สบายแล้วครับเวดอลลงละ ปัญหาของเราตอนนี้ครับคือ Droplet ครับมัน negate แบบไม่เล็งครับพอเวดอลลงปุ๊บเวดอลก็โดน negate ครับเราจะ ไม่ได้หาปีนะแต่ว่ายังได้ทำไรมอนอยู่ดีครับ อ่ะก็เชไปนะ รีซอฟเลย อ่ะทีเนี้ยปัญหามาแล้วครับเพราะว่าเวดอสมันโดน negate ใช่เอฟเฟกที่ว่าไม่ถูกทำลายครับก็จะไม่มีนะเพราะงั้นจะระเบิดบนบอร์ดเลย ต่อครับได้ต่อครับเป็นฟิลมังกรจีครับถ้าไม่มีมือครับฟิลมังกรจีก็ไม่เท่าไหร่นะเพราะว่ามันต้อง search หนึ่งใช่แล้วก็ทิ้งหนึ่งครับก็คือ search ใครมาก็ทิ้งไปเลย ถ้าเกิดใบนี้เป็นไคเมนครับก็ไม่น่ามีปัญหาครับเพราะเรามีอุระระอยู่นะน่าจะพอได้อยู่ อ่ะผ่านเลยครับ เข้า turn จั่วครับ อ่ะเรียบร้อยครับเพราะตัวนี้เรามี field ใช่ life point ฝั่งข้ามแค่แปดร้อยครับเราจั่วใครก็ได้นะเพราะเรามี field ใช่ขอแค่เป็นมอนก็พอเพราะว่าแปะ field ปุ๊บพวกนี้สเปรย์ได้ครับต่อให้จั่วกี่ดาวมาลงได้หมดนะ โชคดีครับที่จั่วเป็นฮีโร่นะฮีโร่ก็ค่อนข้างใหญ่ แปะ field เลย แล้วก็ฮีโร่ครับเห็น field สเปรย์ได้สเปรย์ตั้งตีครับแล้วก็หวดเข้าไปเลย อ่ะสุดท้ายก็เป็นอีเปอร์นะทีเนี้ย ไม่แน่ใจนะว่าทำไมถึง ไม่เปิดตอนที่เราจะฟิวชั่นเป็นเวดอนนะอาจจะไว้ใจ droplet หรือเปล่าไม่แน่ใจเลย อ่ะพอเปิดตอนนี้ก็ไม่สำคัญแล้วครับตัวนี้สองพันหกครับตีเข้าไปเลย อ่ะก็ประมาณนี้นะบางทีเราก็ยากที่จะคาดเดาความคิดของผู้เล่นเทนไปนะพวกนี้ชอบแบบมาเหนือความคาดหมายตลอดเวลาเลยก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวไปดู lead ฝั่งข้ามนะครับ อันนี้ก็เป็น lead ของ deck มังกรจีนครับก็เป็นมังกรจีนแบบที่ใส่เป็น hand trap เยอะๆนะครับ เป็นดีดีโคครับเวเลอร์แม็กซี่อุซากิอุระระวาราชิแล้วก็เป็นแม่ชีนะแม่ชีนี่ก็เป็นเวเลอร์อีกใบหนึ่งใช่ไหม แล้วก็เป็นมังกรขาวครับมังกรเขียวเกนโรคุ โดราโดล่าชุนด้าครับเหลือใบเดียวนะพอเหลือใบเดียวมันก็ประมาณนี้แหละ แมกนามัสครับนิบิรุ แบ็คโฮทันเดอร์โบ อะไรฮาร์ปี้ใช่ไหมแล้วก็เป็นไลนิ่งสตอมครับ พัดเก่าฟิลหนึ่งใบดับเลตสามครับแล้วก็ไคเมนสามอีเปอร์สองนะเอ็กตาก็เป็นมังกรจีนตามปกติครับก็ ไอการแบนที่มันเหลือ limit เนี่ยมันก็ส่งผลประมาณนึงนะ deck เทนไปที่หายไปเยอะมากๆนะแล้วตัวมันเหลือแค่นี้ครับมันก็พอจะสู้ได้ง่ายขึ้นประมาณนึงเลยก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวไปดูตาที่สองต่อครับ อันนี้ก็เป็นตาที่สองนะครับตานี้ก็ฝั่งข้ามเริ่มก่อนครับมือแรกนี่ก็พอได้นะมีใบเปิดครับเป็นเวดอสครับ กับฟิลนะตรงนี้มีฟิลถ้าเกิดแบบมีมังกรจั่วมังกรขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเราจะมีสองกอทันทีนะแล้วก็เป็น อิมเปอร์กับนิบิลูครับน่าจะพอได้อยู่นะเสร็จปุ๊บฝ่ายครับเริ่มก่อนเลยครับเริ่มเลย อ่ะ เริ่มที่จะเริ่มก่อนครับแปลว่ามือค่อนข้างกากนะไม่เป็นไรครับไม่ใช่เรื่องของเรา จั่วเลย อ๋อนี่นะไอแมงนี่นะไอพวกนี้ครับจะกลายเป็นข้อเสียมากๆนะเพราะว่าเวลาคนที่มันจั่วขึ้นมาได้ปุ๊บเนี่ย มันก็อยากจะใช้ใช่ไหมพออยากใช้ปุ๊บเนี่ยมันต้องห้ามเล่นครับซึ่งส่วนตัวมันดูแบบไม่คุ้มค่าเอาซะเลยนะตรงนี้ไอคนนี้ครับโชคดีนะที่เป็นคนนี้ครับเพราะว่าคนนี้มันจะ ได้จั่วก็ต่อเมื่อเราสเปรย์จากมือใช่ไหมแต่ว่า deck เนี่ยครับสเปรย์จากมือมีแค่ไม่กี่ทีครับส่วนใหญ่จะสเปรย์จาก deck มากกว่านะกับเอ็กต้าอะไรอย่างนี้เพราะงั้นตรงนี้ฝั่งข้ามได้จั่วไม่เยอะหรอก เราเฟครับเป็น speed สองนะ เวทเร็วครับ เวดอครับ ใช้เลย เอาฟิลแปะ แล้วก็ใส่ขึ้นมือ อ่ะทีนี้ถ้าเกิดเรา special มอนหรือ normal monster จากมือฝั่งข้ามได้จั่วใบเนาะ เอฟเฟกต์เวดอครับระเบิดฟิลเลย โอ้โหไอหมอนี่ อะไรของมันเนี่ย ไม่อยากจะจั่วแล้วเหรอ พอไปอูราปุ๊บ ก็ยุ่งยากประมาณนึงนะ resolve เลย อ่ะทำอะไรไม่ได้ครับ แล้วก็เซตผ่านเลย แต่ว่าไม่มีปัญหานะ เพราะว่าเอฟเฟกต์เวดอเป็น speed สองใช่ไหมถ้าฝั่งข้ามตุกติกปุ๊บ เราค่อย special ขึ้น turn ฝั่งข้ามก็ได้ แล้วก็ special มอนใหญ่ๆมาตั้งกันไว้อะไรอย่างนี้ น่าจะพอได้อยู่ อ่ะไม่หนึ่งครับ เป็นโมเวทนะ ตัวนี้ไม่มียูราละ เป็น Tearlaments นะครับ ก็ แปลกๆนะ ปกติ Tearlaments มันมือมันค่อนข้างเสถียรจ้ะ ก็เป็นนางเงือกน้อยตลอดไปครับ คิดว่าที่มันเริ่มบิกอ่ะอาจจะเพราะใส่ไอ้พวกเนี้ยครับ น่าจะใส่มาเยอะนะ ถ้าเกิดใส่ตัวเนี้ยแปลว่าต้องใส่อีกตัวหนึ่งแน่ๆครับ เพราะมันน่าจะมาคู่กันนะทำให้สัดส่วนมันเพี้ยนไปเยอะเลย ตัวนี้เป็นเรโนฮาครับ โชคดีครับที่เรามีอิมเปอร์ที่จะจั่วมาตั้งแต่ตาแรกนะ เรโนฮาครับจะโม่เพิ่มครับ เราอิมเปอร์ใบทิ้งไปเลย ตาหน้าว่ากันใหม่ โอ้ฟิวชั่นครับ ฟิวชั่นสดๆเลยอะเลยจะเชื่อ ก็เป็นเรโนฮาร์ดเนาะ กับมือสองใบครับ เป็นคิเมล่าครับ คิเมล่าก็ ไม่ได้จั่วเหรอ มันต้องยังไงนะ ต้องฟิวชั่นโดยการใช้วัตถุดิบจากมือและบนสนาม ถ้าการไม่ฟิวชั่นลงมาด้วยเวทหรือเอฟเฟกต์สามารถจั่วเท่ากับจำนวนการที่ใช้เป็นวัตถุดิบแล้วก็ทำลาย อ๋อ มันต้องได้ทำลายป่ะ ถ้าเกิดไม่ได้ทำลายก็จะไม่ได้จั่วป่ะ อะไรประมาณนี้ละมั้ง ไม่แน่ใจตัวนี้ไม่ค่อยได้เท่าไหร่ แต่ปัญหาคือตัวที่เขาโม่ครับ มีเป็นมูโดล่าครับกับสโนนะ สโนนี่ค่อนข้างน่ารำคาญครับ แต่ว่าสโนมันจะต้องรีมูฟเท่าไหร่เจ็ดใบป่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าไอ้นี้เราใช้หกแล้วก็เจ็ดบนสนามใบหนึ่งเนาะ อาจจะเป็นฟิลก็ได้นะ ก็คือปุ๊บเราข้ามมอนได้ตัวหนึ่ง ตัวนี้คิเมล่าครับตีเข้ามาครับ ยังไม่แพ้นะ รับไปก่อน ตัวนี้เสร็จปุ๊บ main สองครับ เอฟเฟกของเวดอครับ ระเบิดฟิลนะ เดี๋ยวเล่นต่อครับ อ่ะ อีกฝ่ายครับ ใช้สโนครับ ไม่รู้ว่าด้วยความบ้าจี้หรือด้วยความอะไรก็ตามครับ เพราะจริงๆอ่ะ เขารอรีมูฟเวดอสก็น่าจะได้ปะเพราะตอนนี้รีมูฟฟิลไปปุ๊บเนี่ยมันจะไม่ได้อะไม่ได้คว่ำไม่ได้ด้วย ขาดทุนนะ ตีซบเลย แล้วก็สเปรย์ครับ ตรงนี้ยังไงก็ได้สเปรย์อยู่ดีครับ เพราะว่าเราค่อนข้างคุมครับ เพราะว่าฟิลอ่ะ มันเทคที่ว่าโดนรีมูฟก็ยังได้อยู่ดีนะ เพราะตรงนี้เราจะได้ทั้ง search ครับ แล้วก็เวดอสสเปรย์แต่ปัญหาคือมันจะไม่ได้ search เวทกับดักครับ เพราะว่าจะ search เวทกับดักต้องทำลายฟิลสำเร็จนะ สเปรย์ไปคิงครับ โหลิตเติ้ลไนท์เนาะ โดนรีมูฟนะ หายจ้อย ตอนนี้เราก็ chain ต่อครับเวดอนนะเมื่อกี้เวดอนออกจากสนามครับระเบิดบอร์ดได้ครับเรากดเทคระเบิดบอร์ดทิ้งไปเลย แล้วก็เดตนายครับหลบนะ รีโทครับ แล้วก็เวดอนระเบิดครับระเบิดคิงทิ้งไปนะคิงอยู่ในหลุมมาครับยังดีกว่ามันอยู่ใน move zone นะเพราะว่าอยู่ในหลุมอ่ะมันจะพอมีท่าเอากลับมาได้บ้างถ้าไป move zone คือแบบจากลาไปเลย อ่ะผ่าครับ เข้าที่จัวครับ อาทีก็เหมือนเดิมครับก็ quest สำคัญคือเราต้องเคลียร์ลิตเติ้ลไนครับโชคดีที่สเปเฮครับมาพันเจ็ดนะลงปุ๊บแล้วตีลิตเติ้ลไนทิ้งไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเล่นทีหลังครับเพราะเรามี Awakening ครับยังไงเราเล่นต่อได้อยู่ละสเปเฮครับ battle ตีทิ้งไปเลย แล้วก็ตรงนี้ครับเราแทบจะไม่ต้องกลัว snow นะเพราะว่าสมมติมาถูกทำลายปุ๊บเนี่ย หลุมไม่พอครับพอหลุมไม่พอปุ๊บสบายๆแล้วแต่ปัญหาคือมูโดล่าครับมูโดล่ามันก็ ยุ่งยากนิดหนึ่งเนาะ ไปต่อครับเวดอส แปะ field ขึ้นฝ่ายข้ามครับแล้วก็เสิร์ฟมังกรขึ้นมือ แล้วก็เฟกของมังกรครับระเบิด field สเปรย์ แล้วก็ใช้เป็นกับดักครับตรงนี้ มันไม่ต้องรอแล้วครับเราก็เซตไปเลยเพราะมือเป็น field นะทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วสเปรย์ผู้หญิงครับผู้หญิง search search เป็นเวทโมนะครับ ใช้เลย โม่เป็นมังกรครับ แล้วเก็บไปคิงขึ้นมือ แล้วก็แปะ field ครับคิงเห็น field สเปรย์ได้ครับสเปรย์เห็นปุ๊บสเปรย์เพื่อนอีกตัวหนึ่งสเปรย์ ออกเป็นชาแมนนะครับชาแมนเดี๋ยวจะยัดใช่ไหมเพราะตัวนี้เราก็ ยัดไปอย่างนั้นแหละเพราะว่ามันมีมูดูล่าใช่เราต้องการเคลียร์มูดูล่าให้ได้ครับ เอฟเฟกของสเปซเฮดเลยครับถ้าฝั่งข้าม control monster สองแปดหรือมากกว่าทีวิวตัวมันเองครับดีการ์ดหนึ่งใบขึ้นมือ ดีดสโนนี่แหละ แล้วก็ไปต่อครับเอฟเฟกชาแมนครับรีมูฟฟิวชั่น ออกเป็นเอเบอร์ครับ อ่าแล้วก็เอเบอร์ครับจะเอา field เก็บ field ขึ้นมือ อ่าเรียบร้อยครับหลงกลนะเพราะไงตรงนี้ครับเรามีตัวยัดแน่ๆครับเพราะว่า point หลักของเราคือการยัด field เข้าไปใช่ที่เหลือจะได้ไม่ได้อะไรช่างมันอยู่แล้วครับ โอ้ได้ยัดแค่ใบเดียวด้วย รีโซเลย ตอนนี้ครับเรามีเป็นชาแมนที่ลงเมื่อกี้ครับชาแมนเลยยัดสามครับแล้วก็เสริม field ขึ้นมือ อ่ะเรียบร้อยครับเหมือนเดิมนะตามสูตรเป๊ะ ไอมูโดล่าก็คือวาฟรีไป ทีนี้ของเราก็ค่อนข้างโอเคครับมีมังกรมีนู่นมีนี่นะน่าจะพอได้อยู่เสร็จปุ๊บเราก็พันเลย อ่ะไม่หนึ่งครับ แต่ค่าตั้งตีนะไอเนี่ยปัญหาของไอพวกเวดอสเนี่ยมันก็ ลำบากนิดนึงแหละเพราะว่าพลังมันใหญ่ใช่ไหมล่ะถ้าเกิดเขาทำเนี่ยเขาตั้งตีปุ๊บเนี่ยแล้วตีเข้ามาปุ๊บมันก็จะกลายเป็นว่าบังคับให้เราสั่งใช้เอนเลครับเพื่อฟิวชั่นเป็นมังกรเวดอสฟิวชั่นเนี่ยแล้วก็ไปเคลียร์บอร์ดนู่นนี่นั่นนะครับมันจะค่อนข้างขาดทุนนะแต่ว่าฝั่งข้ามก็จะเสีย battle phase ไปนั่นแหละแต่เขาจะยังสามารถเล่นใน main phase สองต่อได้ ฟิวชั่นเลยครับเป็นเวดอสมังกรฟิวชั่น อ่ะเรียบร้อยนะ ก็ประมาณนี้ครับผมก็ Tearlaments ตลอดไปนะก็เดี๋ยวไปดู lead ฝั่งข้ามนะครับ อันนี้ก็เป็น lead ของ deck ฝั่งข้ามเมื่อกี้ครับก็ค่อนข้างผิดคาดนะที่เขาใส่ไอ้นี่มาแค่ตัวเดียวครับก็อาจจะดวงซวยเปิดไม่เจอเหมือนกันนะถ้างั้นแปลว่าดวงอาจจะไม่ค่อยดีครับที่จั่ว brick นะเพราะว่าเขาใส่ใบที่มัน brick เพิ่มมาแค่ไม่กี่ใบใช่ปะล่ะ main deck ครับใบแรกเป็นไอ้เนี่ยจะ brick ปะคีออสแวมมาหนองน้ำอุลาร่าครับฮันนิททิคาวสโนซีแมร์ครับไอ้สโนที่มันโดนเหลือหนึ่งตั้งเมื่อไหร่นะจำไม่ได้นะน่าจะแบนล่าสุดปะหรือว่าโดนนานแล้ว แล้วเป็นชิเลนครับเรโนฮาร์ดเกลโดมูโดล่าครับฮิบูล่า แล้วก็ไอแมงกะพรุนเมื่อกี้ครับ ชาดอบีดเดสทูโดเฟนเลียแล้วก็เทนเมคาชาครับฟิวชั่นเสือนักรบ อันนี้เป็นโม่ใช่ไหมโมเวท กีฟฟิลคาชาสคีมสามเลยแล้วก็ซูเปอร์ฟิชั่นสามใบ ฮับบีครับแล้วกับดักอย่างละใบนะเอ็กตาก็เป็น Tearlaments ตามโอ้ไอ้นี่คือใครไม่ค่อยเก่งมาตัวนี้ที่เหลือก็ไม่มีอะไรเป็นแปลกประหลาดเท่าไหร่นะก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับ deck แอชเชวันนี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ